สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้จะพามา เบิ่งรถแมคโครครับพี่น้อง รถแมคโครจะรื้อที่ครับพี่น้องเฮ็ดร่อง จะเฮ็ดเป็นร่องครับพี่น้องจะปลูกอินทผลัมนะครับสำหรับตรงนี้ครับพี่น้องนี่ ที่ตรงนี้ เพราะว่าที่มันต่ำเกินครับพี่น้องนี่บ่ยกร่องขึ้นก็บ่ได้ นี่ครับน้ำก็ขังนะครับฝนตกมาน้ำจะขังทันทีเลย ก็ต้องยกร่องขึ้นนะครับพี่น้องแต่ว่าถ้าจะเอาดินมาถมก็บ่ไหวครับพี่น้อง เอาดินมาถมแห้งจะเบิดหลายครับ จะยกร่องขึ้นเพื่อว่าบ่ให้น้ำขังครับ พื้นที่ก็จะเป็นสระหลายจักหน่อยครับพี่น้องนี่คืออย่างตัวนี้ก็เป็นสระครับนี่ ตัวนี้ก็เป็นสระก็จำเป็นก็ต้องถมครับพี่น้อง แต่ตัวนี้น่าจะเฮ็ดร่องบ่ได้นะครับคุยกับแมคโครแล้วเพิ่นว่า ถ้าถมให้แค่ว่าเสมอนี่ก็จะพอได้อยู่ครับพี่น้องแต่ว่า ถ้าจะยกร่องขึ้นก็ ย่านดินบ่พอครับพี่น้องหรือว่าถ้าดินพอก็ ฮอดยามนั้นเพิ่นก็จะยุบลงคือเก่านะครับนี่ครับ ก็จะยุบลงคือเก่าก็เลยว่าให้เพิ่นเฮ็ดร่องฮอดนี่ครับพี่น้องนี่ เฮ็ดร่องมาฮอดริมสระนี่ก็พอสำหรับร่องนี้นะครับ ฝั่งนั้นก็จะเฮ็ดไปฮอดนี่ครับ ที่แมคโครอยู่นะครับกำลังรื้ออยู่ครับพี่น้อง จะปลูกอินทผลัมนะครับพี่น้อง เพราะว่าถ้าบ่เฮ็ดแบบนี้บ่ได้นะครับหน้าฝนนี่คือว่า น้ำจะท่วมครับพี่น้อง น้ำท่วมแล้วก็จะหากเน่าตายคือเก่านะครับ จำเป็นก็ต้องยกร่องขึ้นนะครับพี่น้องยกร่องขึ้น นี่ครับคือยังคู่สานี่ก็จะลื้อลงครับพี่น้องลื้อลง ร่องก็จะมาได้ประมาณนี้แหละครับร่องน่าจะถึงคู่สาเนี่ยครับสำหรับร่องนี่ครับ จะถึงได้แค่คู่สานะครับ ตรงนี้ก็เป็นสาอีกครับพี่น้อง สาลูกนี้บ่น่าจะถมนะครับก็เอาไว้นี่แหละครับจะเป็นตัวเก็บน้ำไปเลยนะครับสำหรับสาลูกนี้นะครับเห็นเป็นตัวเก็บน้ำไปเลย เพื่อไว้เถอะเอาไว้หดต้นไม้ก็ได้ครับน้ำตัวนี้นะครับเป็นสระ นี่ครับจะลื้อแค่คูตรงนี้ครับพี่น้อง ที่ก็หลายปีครับพี่น้องเกือบ10 ปีแล้วบ่ได้มาดูแลนะครับมันก็จะหกจักหน่อยครับพี่น้อง นี่ครับก็จะลื้อออกฝั่งนี้นะครับจะปลูกเป็นอินทผลัม เนื้อที่ก็ประมาณ2 ไร่ครับพี่น้องแต่ว่าปลูกได้บ่น่าจะถึงนะครับ ฝั่งนี้ก็สระหลายเฮือนครับพี่น้อง ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนทุเรียนครับนี่ทางนี้ปลูกทุเรียนครับพี่น้องฝั่งนี้ ปลูกทุเรียน ทางนี้ก็สระหลายครับ นี่ครับ ฝั่งนี้จะปลูกทุเรียน ด้านนี้จะเป็นทุเรียนนะครับด้านนี้ก็จะลองลงเป็นอินทผลัมเบิ้งนะครับพี่น้อง อินทผลัม ก็ต้องลื้อออกแล้วครับเพราะว่าคูสากับดินไหลอยู่ครับพี่น้องลื้อเอาดินคูสาออกมา เพื่อที่ว่าจะเอาลงมาถมตรงนี้นะครับ เอาถมไว้ในสาหน่อยนะครับ แล้วก็จะเฮ็ดร่องอินทผลัมนะครับพี่น้องไปถึงสระลูกนี้แล้วครับพี่น้องนี่ ไปถึงสระลูกนี้แล้วครับนี่ ต่อกันครับพี่น้อง ครับ ก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวก็รอติดตามรับชมเบิ่ง ว่าจะเป็นแบบใดนะครับน่าจะสองมือครับพี่น้อง สองมือตั้งจะแล้วนะครับได้ถามรถแมคโครเบิ่งแล้วครับพี่น้อง นี่ครับก็จะได้อยู่4ร่องครับได้วัดเบิ่งแล้วได้อยู่4ร่องนะครับ ความห่างก็สิประมาณ7 คูณ 7นะครับ สำหรับร่องอินทผลัมครับพี่น้องแต่ว่าถ้าอยากให้ดีก็เฮ็ด9 คูณ 9ครับพี่น้อง แต่ว่าถ้า9 คูณ 9ก็จะได้แค่3ร่องนะครับกับพื้นที่หน่อยก็ ปรับใส่เอาครับพี่น้องครับ ก็สรุปแล้วนะครับพี่น้องก็เฮ็ดได้แค่นี้นะครับสำหรับแมคโครครับพี่น้องนะครับ ก็จะได้ที่ว่านี่ก็1ร่องนะครับ1ร่อง แล้วก็2ร่องครับพี่น้องได้2ร่องนะครับ ก็จะเหลืออีกอยู่2ร่องครับพี่น้องน้ำไหลครับพี่น้องน้ำไหล ดินเอาขึ้นไปแล้วดินบ่อยู่ดินสไลด์ครับพี่น้องสำหรับร่องนี้ก็จะ ขึ้นรูปได้แค่นี้นะครับ ขึ้นรูปได้แค่นี้ ก็จะเฮ็ดขึ้นบ่ได้ครับพี่น้องเฮ็ดขึ้นเพิ่นก็จะสไลด์คือเก่านะครับนี่ครับ ก็ร่องที่4ก็จะได้แค่นี้ครับพี่น้องสำหรับร่องที่4จะสั่นกว่าหมู่ครับร่องที่4จะมาติดตรงนี้จะเป็นหม่องที่ว่าขุดดินออกครับพี่น้อง ก็เลยจะลงบ่ได้นะครับสำหรับตรงนี้นะครับนี่ครับ ก็ได้เอากอไผ่หรือว่าเอาต้นไม้ถมไว้นะครับถ้าดินเหลือเพิ่นก็จะลงให้แต่คิดว่าจะบ่น่าจะเหลือพี่น้องสำหรับดิน ก็จะได้แค่ตัวนี้ครับพี่น้องนี่ รถยางบ่ได้ครับสำหรับแมคโครยางบ่ได้ดินลมครับพี่น้องนี่ครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะได้อยู่2ร่องแต่เพิ่นก็จะได้มาไล่ไหมครับพี่น้องตรงนี้ เพิ่นว่าสำหรับ2ร่องนี้ก็แค่ขึ้นรูปไว้ซื่อนะครับ เดี๋ยวก็จะเอารถมาไล่ไหมแล้วก็จะเฮ็ดตรงนั้นครับพี่น้องตรงที่ว่าเป็นคูสะตัวนั้นนะครับก็จะเฮ็ดออกให้มันรถแล่นได้นะครับพี่น้องก็จะเฮ็ดให้มันแปลนประมาณนี้แหละครับพี่น้องนะครับ ก็สรุปแล้วคือว่าได้แค่2ร่อง ได้งานประมาณครึ่งหนึงครับพี่น้อง2ร่องกว่าๆได้งานประมาณครึ่งหนึงก็เลยอีกครึ่งหนึง ก็ เพิ่นก็บอกว่าอีกประมาณ10มื้อหรือว่า2อาทิตย์ประมาณนี้ครับพี่น้องจะมาเฮ็ดต่อ นะครับ เพราะว่ารถเฮ็ดบ่ได้ก็จำเป็นก็ต้องหยุดนะครับพี่น้องบ่หยุดก็บ่ได้เพราะว่าฝืนเฮ็ดก็ จะเสียหายหลายนะครับมันเฮ็ดขึ้นก็บ่งามนะครับดินก็จะพัง แล้วรถเพิ่นก็จะติดลมติดหยังก็จะยากไปหลายนะครับพี่น้องก็เลยหยุดก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวรอเบิ่งตอนที่ว่าเฮ็ดแล้วๆผมก็จะถ่าย ให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับพี่น้อง ถ่ายเบิ่งตอนที่ว่าเฮ็ดแล้วๆก็พร้อมที่ว่ามาหมายหลุม เตรียมปลูกครับพี่น้องว่าจะเป็นแบบใดนะครับก็รอติดตามรับชมกันครับพี่น้อง รอลุ้นนำกันว่าจะปลูกแล้วจะได้จักต้นก็ยังบ่ฮู้ครับตอนนี้ต้องรอให้เพิ่นเฮ็ดแล้วๆค่อยจะได้มาวัดอีกเทื่อนึงครับว่าจะได้จักต้น จะปลูกได้จักต้น แต่ว่าที่แน่ๆคือว่า4แถวครับพี่น้อง ได้4แถว4ร่องเขาก็ต้องเฮ็ดแบบนี้แหละพี่น้องเพราะว่าดินมันน้ำหลายครับพี่น้อง ถ้าเอาดินมาถมนะครับพี่น้อง100,000เพิ่นก็บ่เอาเพิ่นว่านะครับนี่ถมเบิดนี้นะครับแต่ถมขึ้นสูงแบบนี้ก็คือ จำเป็นก็คือว่าลดเวลาให้มันเร็วแล้วก็ประหยัดลงก็ต้องใส่นี่ครับขุดยกร่องขึ้นมาแบบนี้แหละครับพี่น้องถ้าดินบ่พออีหลีก็ค่อยไป หาซื้อดินข้างนอกมาใส่นะครับพี่น้องก็จะบ่ได้ซื้อหลายนะครับ ครับเดี๋ยวก็รอติดตามรับชมกันครับพี่ๆน้องครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาไปก่อนนะครับ ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนก็รอชมตอนที่ว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วนะครับพี่น้องอีกประมาณ10มื้อ หรือว่า2อาทิตย์นะครับถ้าเพิ่นพร้อมเพิ่นก็จะมาเฮ็ดเพิ่นจะมาเช็คเบิ่งว่าดินเฮ็ดได้บ่ได้นะครับพี่น้อง นี่ครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆนะครับและท่านผู้ชมที่ เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจมาให้โดยตลอดครับผม ครับสวัสดีครับคลิปหน้าพบกันไหมครับพี่ๆน้องครับนี่ครับ แบบนี้แหละครับเพิ่นก็เลยบ่เฮ็ดเอาขึ้นไป
ยกขึ้นไหลออกมา
เพิ่นก็จะไหลลงมาคือเก่าเพราะว่าเพิ่นเป็นน้ำเพิ่นจะบ่อยู่ทรงครับพี่น้อง แล้วรถเพิ่นก็จะแล่นบ่ได้นะครับสำหรับตรงนี้นะครับปกติเพิ่นต้องเอารถเพิ่นแล่นตรงนี้แล้วก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเป็นร่องไป นี่ครับรถจะขึ้นบ่ได้แล้วครับพี่น้องครับ ครับรอติดตามรับชมกันครับพี่ๆน้องครับ